ขณะนี้ <coughs> จะ 4 ทุ่มแล้วทุกคน เราออกมากินก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ อยากซดน้ำร้อนๆ เพิ่งเสร็จลูกค้า ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าหมู่บ้านพอดี เส้นใหญ่ ตกหมูพิเศษ อยากกินน้ำร้อนๆ อ่ะ นี่แหละชีวิตช่างเสริมสวย กินนอนไม่เป็นเวลา วันนี้ติดพัวพันลูกค้าเยอะมากทุกคน ลูกค้าฟอกผม ก็เลยเสร็จดึก พรุ่งนี้อีก พรุ่งนี้ลูกค้ามาจากต่างประเทศ <coughs> วันนี้มาจากประเทศเยอรมัน พรุ่งนี้ก็มาจากต่างประเทศเหมือนกัน กินนอนไม่เป็นเวลา อ้วนขึ้นเรื่อยๆทุกคนเลย นอนกันยัง ตอนแรกหนูว่าจะไม่กินแล้วนะ แต่หนูหิวอะ หนูกินข้าวไปแค่มื้อเดียว นี่คือมื้อที่สอง ทำงานมันเหนื่อยเนาะ แต่จะเหนื่อยกว่าถ้าไม่มีงานทำ ถ้าต้นทุนเราน้อยกว่าคนอื่น <coughs> สิ่งที่เราต้องมีมากกว่าคนอื่นก็คือความอดทนกับความพยายาม เพราะเราเกิดมาจนเราต้องมีความพยายามกับความอดทนให้มากกว่าคนอื่น ต้นทุนชีวิตเรามันน้อย ความพยายามไม่เคยทรยศใคร อันนี้คือเรื่องจริง เดี๋ยวกลับไปทำความสะอาดบ้านต่อ <coughs> แคบหมู <laughs> พกมาด้วยนะทุกคน จะหมดแล้ว เอาแคบหมูมาเอง แต่หมดแล้วนะ <laughs> ชอบกินอ่ะ เวลาทำงานเสร็จ ก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ ดี เคมีทำมากๆแสบจมูกกับเวียนหัว ก๋วยเตี๋ยว น้ำตก ลูกชิ้นหมูตุ๋น เส้นใหญ่ ง่ายๆทุกคน <coughs> กินง่ายๆอยู่ง่ายๆ อย่าใช้เงินเกินตัว ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ ถ้าเราพอดีเราจะเหลือ แต่ถ้าเราเกินตัวเราจะลำบาก หิวแล้วสิ ฉันรู้นะว่ามีคนหิวอยู่ แล้ว น้ำเก๊กฮวย คิดถึงตอนเป็นเด็กเนาะ มันจะมีตู้แช่ ไปซื้อแก้วละกี่บาทแฮะ แก้วละบาทมั้ง ยุคนั้น น้ำเก๊กฮวย ต้มดีๆหอมจะตาย รู้สาเหตุแล้วว่าทำไม ถึงเป็นกรดไหลย้อน เพราะว่าเคี้ยวไม่ละเอียด เคี้ยวเร็วแล้วกลืนเร็ว มันเลยเป็น ต่อไปนี้จะฝึกตัวเองเคี้ยวช้าๆ มันติดนิสัยมาจากการรีบเวลาทำงาน รีบเคี้ยว รีบกิน กลัวลูกค้ารอนาน เงินก็สำคัญ สุขภาพก็สำคัญ สุขภาพไม่ดีก็หาเงินไม่ได้ ไม่มีเงินก็รักษาสุขภาพไม่ได้ โอเคทุกคน แค่นี้ก่อนนะ หนูจะรีบกินและรีบกลับไปทำงานต่อ ไปเก็บทำความสะอาดร้าน จะได้รีบอาบน้ำสวดมนต์นอน พรุ่งนี้ลุยต่อแต่เช้าเหมือนเดิม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปหนูนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์นะ บางทีหนูอาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์นะทุกคน แต่ก็พยายามจะตอบทุกๆคอมเมนต์